ครับ อ่ะ ดูกันชัดๆเลยนะ น่าจะถูกใจหลายท่านที่ชอบฟุยกาซูชิ นี่เป็นโปรโมชั่นนะครับ ที่ไฮโซซูชิพหลโยธินซอย 5 ปกติบุฟเฟ่ต์ตับห่านราคาก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ แต่นี้เราใช้วิธีขายร่วมกับบุฟเฟ่ต์ที่ไฮโซ ปกติมาทานบุฟเฟ่ต์ที่ไฮโซราคา 1,070 บาทเน็ต ซื้อตับห่านเพิ่มเอา เวลาท่านมาทานกันหลายๆ ท่านจะต้องไม่ได้จ่ายแพงๆ มาซื้อเพิ่มเอาเป็นคำแบบนี้ ขายแค่คำละ 29 บาทเท่านั้น จากคำละ 200 บาท มาทานบุฟเฟ่ต์สั่งเป็นคำๆแบบนี้ สโจว่าคุ้มกว่า สำหรับเรามาทานเราอาจจะกินแค่คำสองคำสามคำ ไม่ต้องไปจ่ายบุฟเฟ่ต์ตับห่านแพงๆ มาจ่ายแบบนี้ถูกกว่าคุ้มกว่า หมดฝนแล้ว เริ่มหนาวแล้ว สายบุฟเฟ่ต์ควรรับทราบว่านี่คือโปรตับห่านที่ราคาดีมากมากมาก มีเวลาแวะมาที่ไฮโซซูชิ เริ่มวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ เจอกันครับ